รีวิวครีมกันแดดแบบซองถูกและดีจากเซเว่นที่ลุงใช้แล้วชอบในช่วงนี้ มีซองไหนน่าสนใจบ้าง ลุงแชร์ฟังทั้งหมดในคลิปนี้นะครับ สวัสดีครับทุกคนกลับมาพบกันนังโก้กันอีกแล้วนะครับสำหรับในคลิปนี้นะครับลุงจะมารีวิวครีมกันแดดแบบซองจากเซเว่นเว่นเว่น หลังจากที่มีหลายคนขอกันเข้ามานะครับถึงแม้ว่าในช่วงนี้จะเป็นช่วงที่ฝนตกแดดออกฝนตกแดดออกอยู่อย่างนี้นะครับก็ยังอยากรู้กันนะครับว่าช่วงนี้ลุงใช้อะไรชอบอะไรกันอยู่นะครับในคลิปนี้นะครับลุงก็เลยมาจัดให้ตามคำเรียกร้องนะครับรับรองว่าถูกและดีอย่างแน่นอนแต่ก่อนจะไปชมก็อย่าลืมกดติดตามกด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งกลิ้งกลิ้งกันด้วยนะครับเอาละครับแต่ก่อนจะไปเริ่มซองแรกกันนั้นนะครับลุงต้องบอกว่าสำหรับสี่ไอเทมที่ลุงคัดมาในวันนี้นะครับไม่ไม่ขอพูดในเรื่องของปริมาณในการซื้อซ้ำแล้วกันนะครับเพราะว่ามันเกิดจากการที่ชอบใช้ซื้อซ้ำชอบใช้ซื้อซ้ำไปเซเว่นซื้อซ้ำซื้อซ้ำซื้อซ้ำอยู่อย่างนี้นะครับ ไม่ขอพูดในเรื่องของจำนวนซองแล้วกันนะครับเอาเป็นว่ามันใช้ดีจนลุงต้องซื้อซ้ำอยู่เป็นประจำแล้วกันนะครับเริ่มต้นกันที่ซองแรกนะครับนั่นคือเจ้าตัวนี้เลยจาก Garnier นะครับมันมีชื่อว่า Garnier Super uv อันนี้เป็นซากุระไวนะครับความดีงามของเจ้าตัวนี้นะครับคือเนื้อครีมกันแดดของเขาเนี่ยนะครับจะเป็นเนื้อครีมสีชมพูอ่อนๆเวลาเราใช้ทาลงบนผิวแล้วนะครับมันจะสามารถปรับสีผิวของเราให้ดูสว่างดูกระจ่างใสอมชมพูขึ้นระดับหนึ่งเฉดหนึ่งนะครับไม่ใช่ว่าหน้าโอ้โหเป็นชมพูเป็นบัวตองอะไรขนาดนั้นนะครับไม่ถึงขนาดนั้นนะครับแต่ก็ปรับเฉดสีผิวให้มันดูสว่างขึ้นเล็กน้อยครับผู้ชมเจ้าตัวนี้นะครับความดีงามต่อมาคือเรื่องของสารกันแดดนะครับเขาใช้สารกันแดดที่ดีแล้วก็มีประสิทธิภาพสามารถกันแดดได้อย่างดีมากแล้วก็นอกจากนั้นนะครับหลังจากทาไปแล้วเนี่ยเนื้อครีมไม่ได้เหนียวเนอะหนาจนเกินไปนะครับไม่ได้หน้าวอกไม่ได้หน้าขาวไม่หน้าลอยถึงแม้ว่าใครนะครับที่มีปัญหาเรื่องของผิวเข้มนะครับหรือว่าผิวค่อนข้างคล้ำเจ้าตัวนี้ลุงก็เคยแนะนำไปนะครับเขาก็บอกกลับมาว่ามันก็ไม่ทำให้หน้าวอกหน้าขาวหน้าลอยจนเกินไปนะครับรู้สึกว่ามันโอเคมากๆลุงก็เลยเอามาแชร์ครับต่อมานะคะสำหรับซองที่สองนะครับซองนี้จะเลือกใช้ในวันที่รู้สึกว่ามันร้อนมากนะครับคือแดดแรงนะครับรู้สึกว่าจะต้องไปเจอกลางแจ้งแดดต้องออกนะครับรู้สึกว่าหน้าต้องมันเมือกแน่ๆวันนั้นนะครับลุงก็จะหยิบเจ้าซองนี้มาใช้นะครับแล้วก็หมดไปเรียบร้อยแล้วด้วยนั่นคือเจ้าตัวนี้เลยจาก L'Oreal นะครับเขามีชื่อว่า ยู วี Perfect เป็นสูตร Matte and Fresh นั่นเองครับสำหรับตัวนี้นะครับเป็นเครือเดียวกับเจ้าตัว Garnier นะครับในเรื่องของ L'Oreal เนี่ยสารกันแดดใช้สารกันแดดแบบ Mexoryl เอส เอ็กซ์ เอ็กซ์ แอล นะครับคือสามารถปกป้องผิวได้อย่างดีมากๆจากความหมองคล้ำจากแสงแดดจากการทำร้ายของรังสี ยู วี ลุงไม่ห่วงเลยนะครับและนอกจากนั้นนะครับเจ้าตัวนี้นะครับเนื้อครีมเขาออกแบบมาเพื่อคุณผู้ชมที่มีปัญหาเรื่องผิวมันนะครับหรือว่าความแบบหน้าเมือกหน้าเยิ้มอะไรแบบนี้เจ้าตัวนี้นะครับหลังทาไปแล้วเนื้อครีมเกลี่ยได้ง่ายนะครับออกเป็นเจลๆนิดนึงนะครับรู้สึกว่าให้ผิว matte นะครับคุมมันสำหรับลุงนะครับประมาณ สามถึงสี่ ชั่วโมงเลยทีเดียวนะครับ ก็รู้สึกว่าโอเคนะสำหรับการคุมมันครับ แล้วก็ไม่ทำให้หน้าวอก หน้าขาวหน้าลอยอย่างแน่นอนนะครับ ตัวนี้เป็นอีก item หนึ่งที่อยากจะแนะนำมากๆสำหรับใครที่มีปัญหาเรื่องผิวมันแบบลุงนะครับ และต่อมานะคะสำหรับซองที่ สาม ซองนี้จะใช้ในวันที่รู้สึกว่าเป็น lazy day นะครับ คือรู้สึกว่าตื่นเช้าขึ้นมาไม่อยากทาอะไรไม่อยากแบบทำอะไรเลย อยากจ่อมอยู่หน้าคอมจ่อมอยู่หน้าคอม อยากจ่อมอยู่ที่ที่นอนทั้งวันอะไรประมาณนี้นะครับ แต่ลุงก็ทากันแดดนะ มันคือเจ้าตัวนี้เลยจาก Biore นะครับ ตัวนี้มีชื่อว่า biore uv aqua rich นะครับ ตัวนี้เป็นสูตร watery gel นั่นเองครับ เนื้อของเขานะครับจะเป็นเนื้อแบบเจลเจลครับผู้ชม เวลาเกลี่ยแล้วเหมือนกลายเป็นน้ำเลยนะครับ รู้สึกว่าเบาสบายผิวเกลี่ยได้ง่ายนะครับ แล้วก็ไม่เหนียวไม่เหนอะหนะเลย หลังจากทาไปแล้วนะครับ รู้สึกว่าไม่หนักผิวเลยนะครับ รู้สึกว่าชอบมากๆนะครับ ในเรื่องของเจ้าตัวเนื้อสัมผัสของเขานะครับ แล้วก็ในเรื่องของความบางเบาของผิวนะครับ รู้สึกว่าเจ้าตัวนี้นะครับ ไม่ทำให้หน้าวอกหน้าขาวหน้าลอย แล้วก็มันมากอีกด้วยถึงแม้ว่าจะไม่ได้ควบคุมความมันอะไรมาก ลุงจึงใช้ในวันที่อยู่บ้านจริง ๆ ไม่ได้รู้สึกว่าต้องห่วงในเรื่องของความมันส่วนเกินของผิว ตัวนี้เป็นตัวหนึ่งที่น่าสนใจแล้วก็แนะนำว่าให้ทุกคนไปลองเลยนะครับ คือมันเป็น everyday นะครับ sunscreen จริงๆนะครับ คือสามารถใช้ได้ทุกวัน โดยที่แบบนึกอะไรไม่ออกก็ใช้เจ้าตัวนี้เลยครับ และต่อมานะคะสำหรับซองสุดท้ายนี้นะครับ ลุงจะใช้ทุกๆวันนะครับ เวลาที่ก่อนจะอัดคลิปนะครับ ก่อนที่จะแต่งหน้าอัดคลิปแบบนี้ก็จะทาเจ้าตัวนี้ก่อนนะครับ นั่นคือเจ้าตัวนี้เลยจาก Cute Press นะครับเขาเป็นกันแดดโทนอัพนะครับ ตัวนี้เคยโด่งดังมากๆ ซึ่งลุงก็ยังซื้อใช้อยู่นะครับ จะบอกว่าสิ่งที่ชอบเลยคือเจ้าตัวเนื้อกันแดดของเขานะครับ มันจะมีสีของเขานะครับ ซึ่งเป็นสีชมพูอ่อนๆ เวลาที่ลุงใช้นะครับ ก่อนที่จะแต่งหน้าเนี่ย เหมือนเป็น base นะครับในการปรับสีผิวของเราให้มันดูสว่างขึ้นประมาณ หนึ่งถึงสอง เฉด รู้สึกว่ามันจะแต่งหน้าต่อได้ง่ายขึ้นนะครับ แล้วมันก็ทำให้ผิวหน้าเนี่ยมันดู bright ดูพุ่งมากยิ่งขึ้นนะครับทำให้แต่งหน้าต่อแล้วเนี่ยผิวหน้ามันก็จะดูสว่างมากขึ้นอะไรประมาณนี้นะครับ ส่วนในเรื่องของการกันแดดนั้นก็ทำได้ดีเหมือนกันนะครับสำหรับ Cute Press ตัวนี้นะครับ แล้วก็เนื้อครีมเนี่ยบางเบาเกลี่ยได้ง่ายนะครับ แล้วก็ไม่ได้เหนียวไม่ได้หนาอะไรเลยนะครับ รู้สึกว่าชอบมากๆ แล้วก็ซื้อซ้ำอยู่เป็นประจำเพราะว่าต้องใช้ทุกวันนั่นเองครับ และทั้งหมดนี้นะครับลุงออมให้ดูแล้วนะครับสำหรับครีมกันแดดแบบซองจากเซเว่นนะครับที่ลุงรวบรวมมานะครับเป็น option แต่ละ option ใครสนใจซองไหนนะครับเดี๋ยวจะทิ้งชื่อรายละเอียดแล้วก็ลิงก์ช่องทางการสั่งซื้อไว้ที่ด้านล่าง ถ้าไปหาที่เซเว่นไม่เจอนะครับก็สั่งออนไลน์เอาก็ได้นะครับสำหรับในคลิปนี้หวังว่าจะชอบกันนะครับแล้วก็อย่าลืมกดติดตามกด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งกันนะครับในคลิปนี้ลงไปแล้วครับแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ บ๊ายบาย